สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบงานที่ 18 ของเราค่ะ ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูข้อ 1 กันเลยค่ะ จากโจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก ABCD มีพื้นที่ 168 ตารางหน่วย โดยมีด้านกว้าง x บวก 2 หน่วย ด้านยาวไฮไลท์ไว้ก่อนนะ ด้านกว้าง x บวก 2 หน่วย และด้านยาวค่ะ x บวก 4 หน่วย เขาถามหาความยาวรอบรูป ก็คือเราสร้างรูปไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราใส่ส่วนประกอบที่โจทย์บอก นั่นก็คือด้านกว้างเนาะ ด้านกว้างก็คือสั้น ด้านที่สั้นกว่านะคะ ก็เลยเป็น x บวก 2 ด้านยาวค่ะ x บวก 4 ค่ะ และสิ่งที่โจทย์พูดมาก็คือพื้นที่ เนื่องจากว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นพื้นที่จะเกิดจากอะไรนะคะ สูตรก็คือ กว้างคูณยาว เราจะนำตรงนี้ค่ะไปเขียนเป็นสมการค่ะ สมการคือ กว้าง x บวก 2 นะคะ คูณความยาว x บวก 4 จะมีค่าเท่ากับพื้นที่นั่นก็คือ 168 ตามที่โจทย์บอก หน้าที่ของเราก็คือการหาค่า x ออกมานั่นเอง จากตรงนี้ค่ะ มันอยู่ในรูปผลคูณกันของพหุนาม เดี๋ยวเราจะแจกแจงออกมาก่อนนะคะ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณบวก 4 ได้บวก 4x 2 คูณ x ได้บวก 2x 2 คูณ 4 ได้บวก 8 และเราก็ย้าย 168 มาลบเลยค่ะ จะได้ด้านขวาเป็น 0 นะคะ เรามาดูว่าพจน์ไหนที่สามารถรวมพจน์กันได้ ก็จะเป็น 4x บวกกับ 2x และบวก 8 ลบ 168 นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก 6x แล้วก็ลบ 160 นั่นเอง จากตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำการแยกเป็น 2 วงเล็บ แยกตัวประกอบเป็น 2 วงเล็บนะคะ ข้างหน้ามี x กำลังสองแยกยังไง แยกเป็น x คูณกับ x ข้างหลังมี 160 ที่ติดลบเนาะ แสดงว่าเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งนะคะ จำนวนอะไรที่คูณกันได้ 160 และเอามาลบกันได้ 6 ค่ะ นั่นเราก็จะได้เป็น 10 คูณ 16 ไหมคะลูก ได้นะคะ ก็จะเป็น 10 ตัวหนึ่ง 16 ตัวหนึ่งค่ะ ตรงกลางค่ะเป็นบวก แปลว่าเครื่องหมายบวกชนะ เราเอาไปใส่ที่เลขมาก ก็จะได้เป็นบวก 16 แต่เป็นลบ 10 จากนั้นค่า x ที่เราได้ก็คือ จากวงเล็บแรกค่า x เป็น 10 นะคะ และอีกค่าหนึ่งเป็นลบ 16 ค่ะ จากข้อนี้ค่ะมันเป็นความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นความยาวไม่สามารถติดลบได้นะคะเราจึงตัดลบ16ออกไปค่ะ เราไปดูที่โจทย์ถามกันโจทย์ถามหาอะไรให้หาความยาวรอบรูปความยาวรอบรูปเกิดจากการนำด้านทุกด้านมาบวกกันค่ะณตอนนี้เราได้ x ออกมาเป็น10เอ๊ะเป็น10ใช่ไหมคะ เราได้ x ออกมาเป็น10นะคะ เราก็เลยมาหาด้านกว้างกันค่ะ ด้านกว้าง กลายเป็น10บวก2ได้12 10บวก4ได้14ค่ะ เราก็เลยจะหาความยาวรอบรูปนะคะดังนั้น รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า มี ความยาว รอบ รูป ความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่กัน จากสูตรก่อนเนาะสูตรของความยาวรอบรูปก็คือมันมีด้านกว้างและด้านยาวอยู่2ด้าน เราก็เลยได้ว่าถ้าเอากว้างมาบวกกับยาวแล้วคูณ2จะเป็นความยาวรอบรูปเราก็แทนค่าลงไป กว้างเท่าไหร่ไปดูที่โจทย์กว้างเป็น12ยาวเป็น14ค่ะ จึงได้คำตอบเป็น ในวงเล็บ12บวก14ได้26พอคูณ2ปุ๊บได้52ความยาวมีหน่วยเป็นหน่วยเท่านั้นค่ะอันนี้หน่วยที่เขาบอกมาคือหน่วยนะเราก็เลยตอบหน่วยค่ะ ทีนี้มาดูที่ข้อ2ค่ะ จากรูปพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็คือสีเทาตรงนี้นะคะ เป็น512ตารางหน่วยจงหาพื้นที่ของส่วนที่ไม่แรงเงาก็คือด้านในเนาะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าที่ แรงเงาเราหายังไงมันก็เกิดจากรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ ลบกับสี่เหลี่ยมรูปเล็กค่ะไม่เอาตรงนี้เราก็จะเหลือแต่ ที่แรงเงาสีเทานะ รูปใหญ่เป็นรูปอะไรสังเกตจากความยาวด้าน ตรงนี้เป็น 3x กับ 3x แสดงว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะและรูปด้านใน ยาวด้านละ x ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดังนั้นเราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนำมาลบกันนะคะเราก็จากรูปเราจะเขียนสมการได้เลยค่ะ พื้นที่ของรูปใหญ่ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเกิดจากด้านก็คือ 3x คูณด้านอีก 3x ลบกับ รูปเล็ก x คูณ x ใช่ไหมคะ ด้านคูณด้าน ได้เท่ากับ 512 ค่ะ 3x คูณ 3x ได้เท่าไหร่คะ 9x กำลังสอง ลบกับ x คูณ x คือ x กำลังสอง ไม่ต้องย้าย 512 มานะคะ จะได้ว่า 9x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง x กำลังสองในที่นี้คือ 1x กำลังสอง ได้เป็น 8x กำลังสอง เราต้องการหาค่า x ใช่ไหม ดังนั้นเราจะเอา 8 ไปหารค่ะ x กำลังสองได้เท่าไหร่ 8 อะไรได้ 51 8 6 48 เหลือเศษ 3 8 อะไรได้ 32 8 4 32 ทีนี้เราจะหาค่า x เราก็ดูว่าจำนวนอะไรที่คูณกันได้ 64 8 8 64 ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้ตอบ 8 อย่างเดียวค่ะ เราต้องตอบลบ 8 ด้วย จากนั้นค่อยมาตัดดูว่า ใน 2 คำตอบนี้ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ จากรูปความยาวติดลบไม่ได้ จึงได้เป็นเหลือ 8 ตัวเดียว สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ พื้นที่ของส่วนที่ไม่แรงเงา ก็คือด้านในใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนั่นเองค่ะ เราก็เลยตอบดังนั้น ส่วนที่ไม่แรงเงา มีพื้นที่ ตามสูตรก็คือด้าน คูณด้าน 8 คูณ 8 ได้ 64 ค่ะ หน่วยของพื้นที่คือนำหน้าด้วยตาราง และหน่วยข้อนี้ก็คือ หน่วยค่ะ เสร็จไป 2 ข้อนะคะ เราเหลืออีก 2 ข้อค่ะ ไปดูข้อ 3 ค่ะ สี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ มีพื้นที่ 192 ตารางหน่วย มีด้านกว้าง x หน่วย อ้าว เรารู้อะไรเราใส่ไป ด้านกว้าง x หน่วย ด้านยาว x บวก 4 จงหาความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมก็คือลากจาก ด้านใดด้านหนึ่งไปเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเราหาค่า x ได้ เราก็จะหาความยาวของเส้นทแยงมุมได้ ทีนี้ค่า x เราจะหายังไง สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือ สี่เหลี่ยมมุมฉากเนี้ยมีพื้นที่ 192 ตารางหน่วย นะคะ เราก็เกิดจากอะไรนะ พื้นที่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่นอน เพราะมีด้านกว้างและด้านยาวไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาว เพื่อนำไปเขียนเป็นสมการ กว้าง x ยาว x บวก 4 พื้นที่เท่ากับ 192 ก็จะได้ว่ากระจายเข้าไปนะคะ เป็น x กำลังสองบวก 4x ย้าย 192 มาลบค่ะลูก เท่ากับ 0เราก็แยกตัวประกอบออกมาเป็น 2 วงเล็บด้วยกัน x กำลังสองแยกมาเป็น x คูณกับ x จากนั้นจำนวนอะไรที่คูณกันได้ 192 เราก็ทำการแยกตัวประกอบเนาะ เอาแบบน้อยๆเลย 2 9 18 เหลือเศษ 1 2 6 12 2 4 8 เหลือเศษ 1 2 8 16 2 2 4 2 4 8 2 1 2 2 2 4ครูจูนจะพอแค่นี้ เนื่องจากว่าเราจะได้2คูณ2คูณ2ได้ 16 16คูณ12 ได้ 192 ค่ะ และ 16 กับ 12 ต่างกันอยู่ 4ครูจูนก็ได้เลขออกมา 2 จำนวนนะ คือ 16 และ 12 ค่ะ ตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก แปลว่าบวกชนะ เอาบวกไปใส่ที่เลขมาก อีกเลขหนึ่งก็เป็นลบค่ะ x ของเราวงเล็บแรกได้ลบ 16 วงเล็บที่ 2 ได้ 12 จากที่ผ่านมา 2 ข้อแล้ว ความยาวติดลบไม่ได้ ดังนั้นเราไม่ใช้ลบ 16 นะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือความยาวของเส้นทแยงมุม ดังนั้นครูจูนใส่ตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ x คือ 12 นะคะ x บวก 4 ก็เป็น 12 บวก 4 ได้ 16 เส้นทแยงมุมยาวเท่าไหร่ เรายังคงจำทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไหมคะ ก็คือถ้าเรานำด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง มันจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันค่ะซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากเราไม่รู้สมมุติว่าเป็น c แล้วกันนะ เราก็เลยเขียนสมการนะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ เมื่อสักครู่นี้ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ c เป็น c กำลังสองจะเท่ากับ 12 กำลังสองบวก 16 กำลังสองค่ะ 12 กำลังสองเป็น 144 บวก 16 กำลังสอง 256 บวกกันได้ 400 แปลว่า 4 c กำลังสองเนี่ยคือ 400 c คือเท่าไหร่ จำนวนอะไรที่คูณกันแล้วได้ 400 ก็คือ 20 และลบ 20 ลบ ไม่ได้เนื่องจากว่า ความยาวของเส้นทแยงมุมใช่ไหมคะ เราก็เลยตอบค่ะ ดังนั้น รูป สี่เหลี่ยม PQRS มี เส้น ทแยงมุม ยาวเท่าไหร่คะ 20 หน่วยค่ะ เมื่อกี้ไปแอบดูหน่วยมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป ข้อ 4 สี่เหลี่ยม ABCD ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ และโจทย์ก็บอกพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม ABCD นะคะ มาว่าคือ 33 ตารางหน่วย ดังนั้นเรามีรูปให้เรียบร้อยแล้ว แต่ละด้านมีเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยใช้สูตรค่ะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือ เศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณความสูง ทีนี้ครูจูนรู้อะไรจะแทนค่าลงไป พื้นที่รู้ใช่ไหมคะว่าคือ 33 ค่ะ เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ตรงไหนที่เรียกว่าผลบวกของด้านคู่ขนาน ก็คือด้านที่ขนานกันตรงนี้ค่ะนำมาบวกกัน ไม่ต้องรีบนะ เราก็ใส่ 2x ลบ1บวกกับ 3x ลบ1ค่ะ คูณสูง สูงอยู่ไหนคะ สูงก็คือวัดในแนวตั้งฉากค่ะ ก็ได้ x บวก1โอเค จากนั้นหน้าที่ของเราเราจะหาค่า x เนาะ แต่ตรงนี้เป็นอุปสรรคนิดนึง เราก็เลยเอา 2 ขึ้นไปคูณกับ 33 ได้ 66 และวงเล็บนี้ ได้เท่าไหร่คะ เราก็จะเอา 2x บวก 3x ก็เป็น 5x ลบ1กับลบ1เป็นลบ2คูณกับวงเล็บสุดท้าย x บวก1ค่ะ เราก็จัดการแจกแจงตรงนี้เข้าไปค่ะ 5x คูณ x เป็น 5x กำลัง2 5x คูณบวก1เป็นบวก 5x ลบ2คูณ x ได้ลบ 2x ลบ2คูณบวก1ได้ลบ2ตอนนี้นะคะด้านขวามีอยู่เท่านี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูจูนย้าย 66 มาลบเลยนะคะ เป็นลบ 66 แล้วทีนี้จะเห็นว่าด้านซ้ายกลายเป็น0แต่เราไม่ชินนะ เราก็เลยสลับที่เอา0มาไว้ขวามือค่ะ ไม่ผิดนะคะ จำนวนไหนที่สามารถรวมพจน์ได้ก็จะเป็นบวก 5x ลบ 2x ลบ2ลบ66ค่ะเราก็จะได้สมการที่เราจัดรูปแล้วเป็น 5x กำลัง2บวก 3x ลบ68เท่ากับ0เราก็จัดการแยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บคูณกัน 5x กำลัง2มันก็คือ 5x คูณกับ x ตึบๆจากนั้นจำนวนอะไรที่คูณกันได้68แอบทดก่อนนะคะจำนวนที่หาร68ได้เป็น2เนาะ2 3 6 2 4 8อีกสักนิดนึง2 1 2 2 7 14นั่นหมายความว่า4คูณ17ได้68ค่ะแล้วเราจะวางตรงไหนพอคูณไขว้แล้วจะส่งผลให้มันลบกันแล้วได้3เห็นไหมคะต้องฝึกคิดบ่อยๆนะครูจูนจะวางข้างบนด้วย17ข้างล่างเป็น4ค่ะลองคูณไขว้เนาะข้างบน 17x ข้างล่าง 20x เห็นไหมคะได้แล้วนะตรงกลางเป็นบวกแปลว่าบวกชนะเอาบวกไปใส่ที่ค่ามากอีกบรรทัดหนึ่งจึงเป็นลบลบคูณบวกได้ลบ17คูณ4ได้68ตรงนี้ลบ17บวก20ก็ได้บวก 3x ค่ะจึงทำให้เราแยกตัวประกอบได้2วงเล็บก็คือ 5x ลบ17กับ x บวก4หาคำตอบของค่า x วงเล็บแรกได้เป็น17ส่วน5วงเล็บที่2ได้ลบ4ความยาวติดลบไม่ได้นะคะแต่ความยาวเป็นเศษส่วนได้ไหมได้ค่ะไม่มีตรงไหนบอกที่ความยาวห้ามเป็นเศษส่วนนะคะสิ่งที่โจทย์ถามหาอะไรจงหาส่วนสูงค่ะส่วนสูงของของสี่เหลี่ยมส่วนสูงก็คือ x บวก1เราก็เลยตอบดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D สูง x บวก1นะคะ x คือเศษ17ส่วน5บวก1ตอบ 1 ค่ะ 1 หมายความว่ายังไง มันต้องไปบวกกับ เศษส่วนที่มีส่วนเป็น 5 1 ก็คือเศษและส่วนเท่ากันครูจูนก็เลยเอาเศษ5ส่วน5ไปคูณกับ 1 นั่นเอง เพื่อจะทำส่วนข้างล่างให้เป็น 5 เท่ากันเนาะ ก้อนนี้ก็เลยได้เป็นเศษ5ส่วน5บวกเศษ17ส่วน5คำตอบที่ได้ก็คือ เศษ22ส่วน5หน่วยค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ